สวัสดีครับท่านผู้ชม แม้ว่าทรัมป์จะประกาศข้อตกลงหยุดยิงระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านในอีก 6 ชั่วโมงข้างหน้า แต่ดูเหมือนว่าอิหร่านจะไม่ได้ออกมาประกาศรับรองข้อตกลงดังกล่าวแต่อย่างใดท่ามกลางการถล่มกรุงเตหะรานด้วยการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลอย่างหนัก และมีแนวโน้มว่าการโจมตีดังกล่าวจะเป็นการสนับสนุนฝ่ายต่อต้านล้มล้างรัฐบาล รวมถึงการประกาศยุติสงครามของทรัมป์จะเป็นการปล่อยให้การดำเนินการเปลี่ยนแปลงการปกครองเกิดขึ้น โดยไม่ให้สหรัฐอเมริกาและอิสราเอลขึ้นชื่อครับว่ามีส่วนเกี่ยวข้องครับท่านผู้ชม รายงานระบุครับว่ารัฐมนตรีต่างประเทศอิหร่านกล่าวว่าเตหะรานจะหยุดการโจมตีหากอิสราเอลหยุดการโจมตีทางอากาศภายในเวลา 4 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น ความคิดเห็นของอับบาส อารามชี รัฐมนตรีต่างประเทศอิหร่าน ถือเป็นถ้อยแถลงอย่างเป็นทางการครั้งแรก จากอิหร่านถึงประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐอเมริกา เขาเขียนบน X เมื่อเวลา 4 นาฬิกา 16 นาทีตามเวลาเตหะรานครับว่า ณ ตอนนี้ยังไม่มีข้อตกลงใดๆ เกี่ยวกับการหยุดยิง หรือการยุติปฏิบัติการทางทหาร อย่างไรก็ตาม หากระบอบการปกครองของอิสราเอลหยุดการรุกรานที่ผิดกฎหมายต่อประชาชนชาวอิหร่าน ภายในเวลาไม่เกิน 4 นาฬิกาตามเวลาเตหะราน เราก็ไม่มีเจตนาที่จะตอบโต้ต่อไป การตัดสินใจขั้นสุดท้ายเกี่ยวกับการยุติปฏิบัติการทางทหารของเราจะเกิดขึ้นในภายหลัง จากนั้นอารัมชีกล่าวในโพสต์ต่อมาว่า ปฏิบัติการทางทหารของกองกำลังติดอาวุธอันทรงพลังของเราเพื่อลงโทษอิสราเอลสำหรับการรุกรานยังคงดำเนินต่อไปจนถึงนาทีสุดท้ายเวลา 4 นาฬิกา ผมขอกล่าวขอบคุณกองกำลังติดอาวุธที่กล้าหาญของเราร่วมกับชาวอิหร่านทุกคนที่พร้อมจะปกป้องประเทศอันเป็นที่รักของเราจนเลือดหยดสุดท้าย และตอบสนองต่อการโจมตีใดๆจากศัตรูจนถึงนาทีสุดท้ายเขากล่าว ซึ่งจนถึงเวลา 4 นาฬิกาตามที่อารัมชีกล่าว อิสราเอลก็ยังไม่หยุดที่จะโจมตีครับ ยังมีรายงานการโจมตีเกิดขึ้นตั้งแต่เช้ามืดอย่างต่อเนื่อง โดยกองกำลัง IDF ได้ออกคำเตือนให้ชาวอิหร่านอพยพใน 2 พื้นที่ในกรุงเตหะราน ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่นานกองกำลัง IDF ได้ออกคำเตือนที่คล้ายกันให้ชาวอิหร่านออกจากเมืองหลวง เนื่องจากจะมีการโจมตีกรุงเตหะรานอย่างหนัก คำเตือนดังกล่าวเกิดขึ้นไม่นานหลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐอเมริกากล่าวว่า อิสราเอลและอิหร่านได้ตกลงหยุดยิง ซึ่งจะเริ่มมีผลบังคับใช้ในอีกประมาณ 6 ชั่วโมงข้างหน้า และเกิดขึ้นก่อนการออกมาโพสต์ข้อความของอารามชี ซึ่งการโจมตีเริ่มต้นขึ้น ตั้งแต่เวลา 3 นาฬิกาของเช้าวันนี้ตามเวลาท้องถิ่นครับ ว่ากันว่าเป็นการโจมตีทางอากาศที่หนักที่สุด ตั้งแต่เริ่มสงครามจนมาถึงวันที่ 12 ของสงคราม เสียงเครื่องบินขับไล่บินว่อนเหนือกรุงเตหะรานอย่างอิสระ ไร้ซึ่งระบบป้องกันทางอากาศตอบโต้ มีควันไฟพวยพุ่งขึ้นอยู่เต็มไปหมด มีเสียงระเบิดเกิดขึ้น 30 ครั้ง ภายใน 15 นาที ซึ่งการโจมตีดังกล่าว มุ่งเป้าไปที่กองบัญชาการตำรวจ ค่ายทหารโดยเฉพาะกองพลที่มีหน้าที่รักษาเมืองเตหราน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นทหารควบคุมกลุ่มฝูงชน ปราบปรามการชุมนุมประท้วง รวมถึงกองบัญชาการใหญ่ของกองกำลัง IRGC เรียกว่าการโจมตีดังกล่าวเป็นการเปิดทางให้กับชาวเตหราน ที่ต้องการโค่นล้มรัฐบาลของคาเมเนอี และเปเซสเคียนก็ว่าได้ครับ ซึ่งก็มีคลิปวิดีโอการปล่อยสิ่งของผ่านร่มชูชีพ หรือการส่งทางอากาศ Air drop ลงไปในตัวเมืองเตหราน ซึ่งมีภาพถ่ายแสดงให้เห็นร่มดังกล่าว เป็นลักษณะทรงกลม ซึ่งหมายถึงการส่งสินค้าที่มีขนาดใหญ่มากทางอากาศ ซึ่งส่วนตัวแอดมินคาดครับว่า นั่นคืออาวุธที่กองกำลัง IDF ส่งให้กับกองกำลังฝ่ายต่อต้าน รัฐบาลเตหราน ซึ่งก็สอดคล้องครับกับคำกล่าวของเรซา ปาลาวี ผู้นำฝ่ายค้านอิหร่าน และบุตรชายของซา ผู้ถูกปลดออกจากอำนาจ ได้แถลงข่าวที่กรุงปารีสเมื่อวันที่ 23 มิถุนายนครับว่า ยุโรปและสหรัฐอเมริกาไม่ควรให้โอกาสกับผู้นำอิหร่าน ภายใต้การนำของอายาตอลเลาะห์อาลีคาเมเนอี ในการเจรจาในขณะที่การปกครองของเขาใกล้จะสิ้นสุดลงทุกวัน เรซา ปาลาวี อดีตมกุฎราชกุมาร และปัจจุบันเป็นบุคคลสำคัญฝ่ายค้าน กล่าวกับ AFP ในบทสัมภาษณ์ที่กรุงปารีสครับว่า มหาอำนาจต่างชาติต้องคว้าโอกาสที่เขาเรียกว่า ช่วงเวลากำแพงเบอร์ลินของอิหร่าน โดยมีผู้นำที่อ่อนแอลงจากการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลเป็นเวลาหลายวัน ผมแทบไม่สามารถจินตนาการได้เลยว่า ระบอบการปกครองที่ขณะนี้มีความสามารถลดลงอย่างมาก และถูกทำให้เสื่อมเสียศักดิ์ศรีไปแล้ว จะยังต้องการการเจรจากันอีกหรือไม่ เขาอ้างว่าอิหร่าน ซึ่งมีอับบาส อารามชี เอกอัครราชทูตระดับสูงของอิหร่าน ได้มีการเจรจากับรัฐมนตรีต่างประเทศยุโรปที่สวิตเซอร์แลนด์เมื่อวันศุกร์นั้น หลอกลวงในการเจรจามาแล้วหลายครั้ง ระบอบการปกครองนี้กำลังล่มสลาย คุณสามารถทำให้สถานการณ์ดีขึ้น ได้ด้วยการยืนหยัดเคียงข้างพวกเขา ไม่ต้องคอยโยนเชือกช่วยชีวิตให้ระบอบการปกครองนี้อีก การสิ้นสุดของระบอบการปกครองใกล้เข้ามาแล้ว นี่คือช่วงเวลาแห่งกำแพงเบอร์ลินของเรา นอกจากนี้เขายังกล่าวถึงคาเมเนอีครับว่า ตอนนี้คาเมเนอีกำลังหลบอยู่ในบังเกอร์ใต้ดินที่มีโล่มนุษย์คอยป้องกันเขาอีกชั้น เขากล่าวว่าเขาได้รับรายงานที่น่าเชื่อถือว่า เจ้าหน้าที่ระดับสูงและสมาชิกในครอบครัวของผู้นำสูงสุดกำลังมองหาวิธีหลบหนีออกจากอิหร่าน ซึ่งก็มีผู้นำทางทหารหลายนายติดต่อปาลาวีมาครับ โดยพวกเขายินดีที่จะเปลี่ยนฝ่ายเข้าร่วมล้มล้างรัฐบาลเตหราน เปลี่ยนแปลงการปกครอง เขากล่าวว่า พวกเขากำลังเริ่มสื่อสารกับเราจากกองทหารหน่วยข่าวกรอง ซึ่งปาลวีเคยประกาศว่าจะมีการจัดตั้งช่องทางอย่างเป็นทางการ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่ปลอดภัยสำหรับจัดการกับคำร้องขอเข้าร่วม เขากล่าวต่อว่าปริมาณมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จากเจ้าหน้าที่ทหาร เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยและตำรวจ ซึ่งเขากล่าวว่ากำลังแตกหักกับระบอบการปกครอง ซึ่งแม้ว่าปาลวีจะยืนกรานมานานแล้วครับว่า พระองค์ไม่ได้อ้างสิทธิ์ในบัลลังก์อิหร่าน แต่พระองค์ก็ทรงยืนยันว่าพระองค์พร้อมที่จะเป็นผู้นำในการเปลี่ยนผ่านระดับชาติ ที่จะนำอิหร่านเข้าสู่ยุคใหม่ หลังจากการล่มสลายของสาธารณรัฐอิสลาม โดยการปกครองจะเป็นรูปแบบประชาธิปไตย โดยมีประชาชนชาวอิหร่านลงประชามติระดับชาติ ซึ่งเมื่อ AFP ถามว่าเขามองว่าตัวเองจะเป็นประธานาธิบดี หรือแม้กระทั่งกษัตริย์ของอิหร่านในอนาคตหรือไม่ ขณะที่เขากำลังนำกระบวนการนี้ เขาตอบว่า ผมกำลังก้าวเข้ามาเพื่อนำการเปลี่ยนแปลงนี้ ผมไม่คิดว่าผมจำเป็นต้องมีตำแหน่งเพื่อเล่นบทบาทนั้น สิ่งสำคัญคือการเป็นคนที่สามารถกระตุ้นประเทศชาติได้ ด้านอามิเช อาลียาฮู รัฐมนตรีกระทรวงมรดกแห่งกรุงเยรูซาเล็มกล่าวครับว่า เป้าหมายของอิสราเอลไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองในอิหร่าน หากผลพลอยได้คือการที่ประชาชนชาวอิหร่าน สามารถปลดพันธนาการของระบอบการปกครองที่กดขี่ประชาชนอิหร่านมาตลอด 46 หรือ 47 ปีที่ผ่านมาได้ นั่นก็คงเป็นเป้าหมายอันน่ายินดี แม้ว่านั่นมันจะไม่ใช่เป้าหมายสงครามของอิสราเอลก็ตาม ซึ่งการที่ปาลวีอยู่ที่ปารีส มาครงกล่าวครับว่า การเปลี่ยนแปลงการปกครองโดยใช้กำลังทางทหารจะนำไปสู่ความโกลาหล แต่ปาลวีกล่าวว่า สมาชิกในทีมของผมอยู่หลายระดับ และต้องติดต่อกับจุดติดต่อระดับสูงในยุโรปและอเมริกาครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ